โอเคนะครับเรามาลองตีตรงนี้ดูนะครับ ด้วยเหยื่อตัวนี้นะครับเหยื่อตัวใหม่ของกบซุปตานะครับของนายยอดนะครับยอด911นะครับ รุ่น Quality นะครับโอเคนะครับ เรามาติดตามดูนะครับว่าจะมีตัวกัดมากน้อยแค่ไหน มีตัวไล่ กัดปลาอยู่นะครับ ไม้เดียวฟู่ ฟู่อีกแล้ว ฟูอีก เหยื่อตัวนี้ ได้ไปหลายตัวอยู่นะครับ ช่วงเช้า ก็ได้5ตัวนะครับ ตัวนี้ได้2ตัวนะครับแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปครับ นั่น ตัวกัดนะกัดไม่โดนครับ ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ ประมาณ 2-3 ขีด ใหญ่กว่าเหยื่อนิดนึงนะครับ ชัด นี่ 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 นี่3ตัวนะครับตรงนี้ นี่ นี่ครับ กบยาง กบซุปตานะครับรุ่น Quality นะครับนี่ตัวนี้ โอเคนะครับฝากด้วยไซส์สวยเลย ประมาณ 2-3 ขีด